โห ขนาดแต่งหน้าเจ้าสาวได้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะ โห สวยกว่าที่ฉันแต่งเองอีกอะ นี่พูดจริงนะเนี่ยไม่ได้อวยนี่ ฝีมือคุณนี่ระดับน้องฉัตรเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ไปเรียนมาจากไหนหรอ
ไม่ได้เรียน
โมไม่ได้เรียนแล้วแต่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แต่งบ่อยๆมันก็คล่องเองแหละ
คุณรับจ็อบด้วยเหรอ
ก็ไม่เชิงนะ ถ้าว่างก็ไปช่วยพี่เขาอะ อย่างตอนบ่ายเนี้ยผมก็มีแต่งหน้าเจ้าสาว
โห ขนาดแต่งหน้าเจ้าสาวได้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะ คุณนี่มีอะไรน่าทึ่งอีกเยอะเลยนะเนี่ย
นี่คุณจะอวยผมทำไมเนี่ยไม่ต้องอวยผมหรอก หรือคุณจะไปดูผมแต่งหน้าล่ะ เจ้าสาวเนี่ยเขาเป็นคนดังในโซเชียลด้วยนะ
คนดังเหรอ น่าจะเพิ่ม connection ได้ ไปก็ไป แล้วคุณแต่งที่ไหนอะที่โรงแรมหรือว่าที่บ้านเจ้าสาวเหรอ?